นะครับก็อยู่กับผมต่อนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลนะครับโอ้โหเพิ่งจบไปเมื่อกี้เลยนะครับสำหรับอาร์เซนอลกับแอสตันวิลล่านะครับสิงห์พังงาดโอ้โหเป็นประตูที่ 2,000 ของอาร์เซนอลเรียบร้อยแล้วนะครับซาก้าจัดให้นะครับโอ้โหอาร์เซนอลเนี่ยเฉือนนะครับแอสตันวิลล่า1-0ครับสุดมันจริงๆนะบุกไปยำคาถึงวิลล่าปาร์คเลยนะครับ ประตูที่ 2,000 ครับผมซาก้าจัดให้นะครับปืนซิลวิลล่าเนี่ย1-0นำผีแดงเนี่ย4แต้มนะครับ บุคโยซาก้าครับผมเป็นที่พึ่งพาของทีมอีกแล้วนะครับหลังจากซัดให้อาร์เซนอลเนี่ยออกนำครับกลายเป็นประตูที่ 2,000 ในพรีเมียร์ลีกของพวกเขาครับก็คืออาร์เซนอลเนี่ย แล้วลูกเดียวเนี่ยก็เพียงพอต่อการช่วยให้ปืนใหญ่ครับเบียดชนะสิงห์พังงาดครับแอสตันวิลล่า1-0เกาะอันดับ 4 อย่างเหนียวแน่นครับพร้อมนำแมนยูเนี่ย4คะแนนครับโดยที่ยังมีเกมในมืออีก1นัด โอ้โหวันนี้นะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับคู่เดียวเท่านั้นนะครับที่สนามวิลล่าปาร์ควันที่ 19 มีนาคม 2565 ก็คือวันนี้นะครับ โอ้โหแอสตันวิลล่าครับแพ้คาบ้านครับโอ้โหวิลล่าปาร์คโดนอาร์เซนอลโดยบูคาโยซาก้านะครับนาทีที่ 30 มันเป็นลูกแบบ บอลกระเด้งมาครับแล้วซาก้ายิงครับแล้วมันฉลับด้วยนะครับแล้ว สุดยอดจริงๆครับเข้าไปเลยนะครับสำหรับซาก้าแต่วันนี้ฟอร์มแจ่มด้วยนะสำหรับซาก้านะครับโอ้โหสมิธโรนะครับไม่ว่าจะเป็นลากาเซตก็สุดยอดครับวันนี้คูตินโญ่ไม่ค่อยพังงาดฟอร์มสักเท่าไหร่นะครับในสายตาผมนั่งดูอยู่นะครับ แล้วก็พวกโอ้โหดีทุกตัวครับแล้ววันนี้เป็น เรโน่ครับลงเฝ้าเสาแทนนะครับแรมเดลมีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับ โอ้ สุดยอดจริงๆนะครับ วันนี้ฟอร์มทุกคนแจ่มมากๆนะสำหรับอาร์เซนอลทุกคนครับวันนี้เล่นได้ดีและเป็นฝ่ายอาร์เซนอลเนี่ยที่เป็นฝ่ายที่ครองเกมมากกว่าแอสตันวิลล่าครับ วิลล่าเนี่ยไม่ค่อยได้บุกแล้วไม่ค่อยได้ยิงเลยนะวันนี้ยิงน้อยมากครับสำหรับแอสตันวิลล่าแต่มาโหมในครึ่งหลังเนี่ยก็เยอะอยู่นะครับอาร์เตต้าเนี่ยโหยิ้มไม่หุบเลยครับวันนี้โอ้โหสะใจครับแต่เขาก็มีข่าวนะครับว่า อาร์เตต้าเนี่ยบ่นอยู่นะว่าลงเตะถี่เกินไปนะครับได้พักแค่62ชั่วโมงโดนคิดเอาโอ้โหยังสุดยอดจริงๆสำหรับโปรแกรมอาร์เซนอลนี่เตะถี่มากครับจนนักเตะกรอบหมดนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับอาร์เซนอลต่อไปนะครับเมื่อกี้ก็เก็บชัยชนะเรียบร้อยแล้วนะครับและยินดีกับประตูที่ 2,000 ของทีมของเขาด้วยนะครับ จัดไปครับผมขอบคุณครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสำหรับคืนนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สเก็ตฟุตบอลขอลาก่อนครับสวัสดีครับ